สำหรับท่านที่กำลังมองหาไม้พุ่มที่ปลูกในกระถาง และคุณลักษณะของใบก็มีความโดดเด่นเอกลักษณ์เฉพาะตัว มี detail หรือมีรายละเอียดให้เพ่งพินิจพิจารณาที่สำคัญก็คือเลี้ยงดูง่ายตามวิสัยของไม้อิงอาศัย ต้นที่อยู่ข้างหลังของผมนี้ก็คือหน้าวัวหูช้าง มีความละม้ายคล้ายกับอะโลคาเซีย หรือโคโลคาเซียหลายต้นที่มีใช้ชื่อว่าหูช้างเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าคุณลักษณะของใบที่ใหญ่โต แล้วก็มีความละม้ายคล้ายคลึงกับหูของช้างมากๆเลยครับ หากท่านกำลังมองหาไม้กระถางหรือไม้ประดับที่วางในตำแหน่งรับแสงแดดยามเช้าอ่อนๆ แล้วก็รวมไปถึงพื้นที่ร่มรำไร ได้รับแสงโดยอ้อมอยู่แล้วก็เชิญชวนทุกท่านติดตามข้อมูลหน้าวัวหูช้างในตอนนี้กับ Muuyehn Studio ครับ ถึงแม้ว่าเจ้าหน้าวัวหูช้างจะไม่ได้มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเราแต่ก่อนเก่า เขาข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากแถบอเมริกาใต้ ซึ่งแน่นอนครับในย่านนั้นก็มีสภาพภูมิอากาศคล้ายคลึงกับบ้านเราก็คือมีความชื้นในอากาศค่อนข้างสูงในช่วงฤดูฝน ประกอบกับตัวเขาเองเป็นไม้ epiphytic plant หรือเป็นไม้อิงอาศัย ด้วยวิสัยของต้นไม้ในลักษณะนี้ก็จึงทำให้ไม่ต้องการปัจจัยในการเลี้ยงดูที่วิลิศมาหราแต่ประการใด แต่ขอให้มีความชื้นสูง และก็รวมไปถึงไม่โดนแสงแดดแรงๆ โดยตรง โดนแสงแดดโดยอ้อมได้ อย่างไรก็ตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือ ได้รับแสงแดดโดยตรง แต่เป็นแสงแดดตอนเช้า ตอนนี้ก็ประมาณสัก 9 โมงโดยประมาณนะครับ หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะได้รับแสงแดดโดยอ้อม เพราะว่าตัวแสงอาทิตย์นั้นพับทาบทาแนวชายคา ก็จะทำให้พื้นที่ตรงนี้ได้รับแสงแดดโดยอ้อมหลังจาก 10 โมงเป็นต้นไป ถ้าหากท่านมีพื้นที่อย่างนี้อยู่แล้วก็สามารถจะปลูกเจ้าหน้าวัวหูช้างได้เลย เราไปดูสันฐานที่สำคัญของเจ้าหน้าวัวหูช้างกันครับ เพื่อจะได้นำไปปลูก แล้วก็พิจารณาได้ว่าเหมาะสมกับการปลูกในบ้านเรือนหรือเปล่า เมื่อพิจารณาสันฐานโดยรวมของหน้าวัวหูช้างนั้น เราก็จะพบว่าเจ้าหน้าวัวหูช้างนั้น มีความสูงใหญ่โตพอสมควรเลยนะครับ ถ้าหากเราเลี้ยงดูในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมเนี่ยก็สามารถที่จะเจริญเติบโตสูงกว่า 1 เมตรที่อยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ อาจจะมีความสูงถึงเกือบ2 เมตรก็เป็นไปได้ ถ้าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์ แต่ไม่ได้หมายความว่าต้นที่อยู่ตรงนี้สภาพแวดล้อมไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าเราได้รับแสงแดดในช่วงเช้า ทำให้สามารถจะปรุงอาหารได้ในปริมาณมาก แล้วนอกจากนี้แล้วอยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศถ่ายเท อย่างที่ทุกท่านเห็นว่ามีลมพัดต้องใบของเขาอยู่นะครับสำหรับหน้าวัวหูช้างนั้นเราก็จะพบว่าตัวเขาเองนั้นจะเป็นหน้าวัวใบที่มีการแตกกอออกไปบริเวณด้านข้างเนี่ยนะครับจำนวนเยอะมากๆและแน่นอนครับสิ่งที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือรากอากาศ ที่ทำหน้าที่ในการช่วยหาอาหาร เป็นรากพิเศษหรือเป็น adventitious root ที่ทำหน้าที่ในการช่วยหาอาหารด้วยนะครับรากจริงๆอยู่ด้านล่างมีด้วยแล้วก็มีรากอากาศ อยู่ในส่วนนี้ด้วยนะครับแต่ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่รากของเจ้าหน้าวัวหูช้างแต่ประการใดนะครับเป็นลำต้นของเฟิร์นใบมะขามที่อยู่ตรงนี้นะครับทีนี้เราจะเห็นว่าตัวก้านของเขาเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะพิเศษก็คือว่าเขาจะมีก้านที่บุ๋มลงไปอยู่ด้านหนึ่งเป็นก้านแข็งพอสมควรเลยนะครับส่วนที่เด็ดอยู่ตรงนี้ครับบริเวณปลายของก้านใบเนี่ยก็จะเชื่อมต่อกับตัวเนื้อใบซึ่งเราจะเห็นลักษณะของการห่อรวบแบบนี้ นะครับก็ทำให้ ตัวใบเนี่ยสันฐานใบของเขาก็จะมีการหยิกเป็นรูปแบบนี้นะครับแล้วก็ปลายใบแหลมยาวยืดออกไปสวยงามมากๆครับแล้วพอเขาอยู่ด้วยกันเยอะๆเนี่ยก็ทำให้ตัวใบหรือพุ่มใบของเขานั้นก็ดูสวยงามเป็นพิเศษมีรายละเอียดให้พินิจพิจารณาโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากเรามีการเลี้ยงดูดีๆทำให้คุณภาพของใบโดยรวมนะครับมีความสวยงามไม่เสียหายไปจากการโดนลมแรงจากการโดนแมลงต่างๆกัดกินเนี่ยก็จะทำให้พุ่มใบนั้นมีมิติมากๆเพราะว่าตัวเนื้อใบที่ห่อลงนะครับจากการที่มีหูใบเว้าลึกมากๆแล้วก็มีปลายใบแหลมตัวเส้นใบชัดตัวใบนั้นก็จะมีการบิดเกลียวเป็นคลื่นทำให้มีมิติของใบมากๆเลยนอกจากนี้แล้วเนื้อใบก็แข็งพอสมควรเลยนะครับผิวใบมันด้านหน้าก็จะมีความมัน กว่าบริเวณด้านหลังเล็กน้อยซึ่งด้านหลังก็จะออกเป็นสีด้านๆแบบนี้ เมื่อเราพินิจพิจารณามองเข้ามาในทรงพุ่มเนี่ยนะครับก็ทำให้มิติหรือสีสันที่มองเห็นเข้ามาก็มีความแตกต่างกันอย่างมาก สำหรับท่านที่สนใจจะปลูกหน้าวัวหูช้างไม่ยากแต่ประการใดเลยครับสามารถปลูกได้ทั้งในดินโดยตรงแล้วก็ปลูกลงในกระถางก็ได้โดยเริ่มต้นจากวัสดุปลูกว่าเราทำความเข้าใจแล้วเขาเป็นไม้อิงอาศัยก็สามารถจะใช้ดินปลูกทั้งเป็นดินปลูกจริงๆก็คือดินปลูก1ส่วนผสมกับอินทรีย์วัตถุอย่างปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอีกสัก1ส่วนและถ้าเป็นไปได้ผสมวัสดุชิ้นใหญ่อย่างเช่นกาบมะพร้าวสับเปลือกถั่วลิสงแห้งแบบนี้อีก1ส่วนผสมคลุกเคล้าเป็นวัสดุปลูกได้เลยหรือจะใช้เพียงกาบมะพร้าวสับแล้วก็ผสมคลุกเคล้ากับอินทรีย์วัตถุอย่างปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอย่างละ1ส่วนนะครับปุ๋ยหมัก1ส่วนหรือปุ๋ยคอก1ส่วน แล้วก็กาบมะพร้าวสับ1ส่วนทั้งนี้ควรจะแช่น้ำเจ้ากาบมะพร้าวสับสักครึ่งชั่วโมง อย่างน้อยนะครับเพื่อให้น้ำนั้นซึมเข้าไปในตัววัสดุปลูกได้ดีมากยิ่งขึ้นซึ่งในการปลูกนะครับในช่วงระยะแรกในกระถางที่เราเติมลงไปนั้นสามารถจะใช้ปุ๋ยละลายช้าเติมลงไปด้วยในระหว่างการปลูกก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าจะทำให้มีธาตุอาหารทยอยออกมาเป็นประโยชน์ปลดปล่อยให้กับเจ้าหน้าวัวหูช้างนั่นเองสำหรับเรื่องการรดน้ำเป็นไปได้รดน้ำทุกวันอย่างน้อยวันละ1ครั้งเป็นเรื่องที่ดีเลยสาเหตุก็เป็นเพราะว่าเจ้าหน้าวัวหูช้างเป็นไม้อิงอาศัยที่ชื่นชอบความชื้นสูงพอสมควรนะครับถ้าเป็นไปได้ให้น้ำอย่างน้อยวันละ1ครั้งโดยดูระดับความชื้นว่ามีอย่างเพียงพอหรือไม่แต่อย่างฤดูแล้งแบบนี้เดือนมีนาคมถ้าเป็นไปได้รดน้ำอย่างน้อย2ครั้งต่อวันเช้า1ครั้งเย็น1ครั้งแบบนี้จะทำให้เขามีความชื้นเพียงพอต่อการใช้ในกระบวนการต่างๆของเขานะครับนอกจากนี้เรื่องการให้ปุ๋ยถ้าเป็นไปได้ใช้ปุ๋ยละลายช้าเติมลงไปด้วยนะครับอย่างต้นข้างหลังนี้ก็ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยนะครับซึ่งปุ๋ยละลายช้าแต่ละสูตรก็มีความยาวนานของอายุการใช้งานแตกต่างกันบางสูตรก็3เดือนบางสูตรก็6เดือนหรือบางท่านอาจจะใช้วิธีการเติมทีละน้อยแต่บ่อยครั้งแบบนี้ก็เป็นไปได้การตัดแต่งกิ่งนะครับก็ให้เริ่มจากใบล่างก่อนเลยหากเราพิจารณาแล้วก็อย่างใบเนี้ยนะครับ ขาดความสวยงามไปเยอะแล้วแล้วก็เป็นใบที่มีอายุมากเนี่ยเขาก็จะแข็งมากๆสีของใบเนี่ยก็จะเข้มมากๆเลยแล้วก็จะมีอาการต่างๆนานาอย่างเช่นใบไหม้จากขอบใบแบบนี้มานะครับ ก็ทำการตัดลงไปที่บริเวณใกล้ๆกับตัวโคนต้นเลยแบบนี้ก็จะทำให้ต้นนั้นโปร่งขึ้นแล้วก็ได้ทรงพุ่มที่สวยงามแต่สำหรับตัวกาบใบที่ช่วยแบบนี้นะครับไม่จำเป็นต้องไปลอกออกนะครับอันนี้เป็นธรรมชาติที่เขา ห่อใบอ่อนของเขาไว้ในช่วงแรกก็จะมีการเหี่ยวแห้งไปถ้าจะดึงออกก็ได้แต่ก็จะต้องรอระยะเวลาสักนิดนึงเพราะว่าเขาก็จะมีอายุการใช้งานของเขานะครับแบบนี้ก็จะดึงออกยากหน่อยก็ต้องมีอายุมากๆแบบนี้ถึงจะดึงออกได้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของโรคและแมลงครับอย่างที่เราเห็นว่าอาการอย่างหนึ่งเลยก็คือการเข้าโจมตีของเชื้อราเป็นเรื่องปกติที่จะเกิดขึ้นได้กับหน้าวัวหูช้างทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าเป็นไม้ที่ชื่นชอบความชื้นเอาเสียมากๆด้วยเหตุนี้ถ้าเป็นไปได้ใช้ไตรซานนะครับผสมน้ำฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นในทรงพุ่มด้วยแล้วก็น้ำที่เหลือจากการผสมนั้นก็ราดรดลงไปที่ตัวบริเวณโคนต้นแบบนี้จะช่วยป้องกันยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราที่ทำให้เกิดเป็นสาเหตุของโรคเน่าใบจุดใบไหม้ต่างๆแบบนี้ได้ดีมากๆเลยใช้เป็นประจำได้เลยนะครับใช้ห่างกันทุกๆ7วันแบบนี้ได้เลยนอกจากนี้แล้วเราจะเห็นอาการเข้าทำลายของแมลงต่างๆที่เป็นแมลงปากกัดบ้างได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าไม่มีปริมาณมากแล้วก็ไม่ทำให้เกิดการระบาดไปก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับหรืออาจถ้าเราสงสัยว่าเป็นหนอนเราก็อาจจะตามมาดูในช่วงระยะเวลาค่ำๆเขาจะออกมาหากินในช่วงระยะเวลานั้นเราก็จับออกแต่ถ้ามีอาการระบาดแล้ว ก็แนะนำว่าให้ใช้ไลนิ่งในการผสมน้ำฉีดพ่นนะครับ เมื่อเราฉีดอาบไปที่ตัวใบของเขาแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อเจ้าหนอนผีเสื้อหรือหนอนบุ้งต่างๆเหล่านั้นมากัดกินเขาก็จะตายไปในภายระยะเวลา 5 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือเจ้าไลนิ่งและก็รวมไปถึงไตรซานซึ่งเป็นชีวภัณฑ์ของแอพพลายเคมนั้น ไม่ทิ้งสารเคมีให้เป็นอันตรายกับในสวนของเรานะครับ สามารถใช้ได้บ่อยเลย หน้าวัวใบสายพันธุ์หน้าวัวหูช้างนี้ ก็เป็นต้นไม้ที่น่าปลูกมากๆนะครับ นอกจากจะมีพุ่มใบที่สวยงาม ยังมีดอกที่สดสวยด้วย ถึงแม้จะไม่โดดเด่นเท่าหน้าวัวสายพันธุ์ที่ให้ดอกสวยงามนะครับ แต่เรื่องของความเลี้ยงง่าย ใบใหญ่โต แล้วก็รูปทรงที่สวยงาม ก็เป็นอีกต้นหนึ่งเลยที่สามารถจะปลูกประดับไว้ในบ้านเรือน โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่ต้องการไม้ใบไว้ปลูกประดับในพื้นที่นอกชานแบบนี้ก็เหมาะมากๆเลยครับ เชิญชวนให้ทุกท่านได้หามาปลูกกันนะครับ สำหรับท่านที่มีปัญหาในการปลูกต้นไม้แล้วถูกโรคแมลงเข้าทำลาย ไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคแล้วก็แมลงต่างๆ ที่ทำให้ต้นไม้ของเราหมดความสวยงามไปเยอะเลย แล้วท่านเองไม่อยากใช้สารเคมี มือเย็นก็เชิญชวนทุกท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทยนะครับ มีทั้งชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรค แล้วก็ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดแมลง โดยไม่ทิ้งสารเคมีไว้ในสวนของเราให้เป็นอันตรายต่อตัวเรา ลูกของเราและสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ สามารถจะสั่งซื้อได้จากทั้ง Shopee Lazada รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทย และนอกจากนี้ถ้าหากท่านใช้ Line แล้วก็สะดวกทาง Line ก็สามารถจะแอด Line ของ Apply Chem ได้โดยตรง จัดส่งเร็วด้วยนะครับ สาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆมีอยู่เป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอนะครับ เชิญชวนท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ มีโอกาสหลงมาเจอมือเย็นเป็นคลิปแรกแล้วก็เชิญชวนท่านได้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้ และถ้าจะให้ดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิป ท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใคร และนอกจากนี้ถ้าหากท่านคิดเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์ก็เชิญชวนท่านได้กดไลค์หรือกดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับ ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอแล้วก็น้องหน้าวัวหูช้างรวมไปถึงแอปพลายเคมประเทศไทยขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สำหรับชื่อวิทยาศาสตร์ของหน้าวัวหูช้างสันนิษฐานว่าชื่อ Anthurium brownii หรือบ้างก็ว่า brownie นะครับ โดยชื่อสกุล Anthurium นั้นก็มาจากคำในภาษากรีกอยู่2คำก็คือคำว่า Anthos ซึ่งแปลว่าดอกไม้ และคำว่า Oura ซึ่งหมายถึงหาง ในที่นี้ก็มาจากสันฐานของดอกครับที่มีช่อดอกแบบสปาดิก แล้วก็มีใบประดับ แล้วก็มีกลีบดอกที่ห่อหุ้มเจ้าดอกช่อนี้อยู่ และบางสายพันธุ์ก็จะมีสีสันที่สวยงามด้วย แต่สำหรับชื่อชนิดพันธุ์ brownii บ้างก็เรียก brownie ยังไม่สามารถระบุที่มาของชื่อได้อย่างมีหลักฐานที่น่าเชื่อถือนะครับ